ว้าว
แม่ไม่ได้หนักขนาดนี้ จะงับแล้วจนท้ายไปถึงฟันมันแล้ว
ตรงไหน
ครับ
ตกใจ
โอ้ยมีเสียงด้วยอ่ะ เฮ้ยทำไมต้องทับรู้อ่ะ
ไม่รู้
แม่ยังไม่รู้เลย ตับตุบตับตุบตับหัวลงแล้วเห็นปะหัวคว่ำแล้วเห็นปะเห็นปะ รูปไม่เหมือนกันนะเห็นไหมโอ้กี่พันเนี่ย
เขาก็เลยต้องตัด
มันกับปะการัง โอ้ my god นี่จริงๆเลยนะเนี่ยพันนี่รอยเท้าไดโนเสาร์นะ นี่ไงไดโนเสาร์
นี่ไง ฮาเซลซาซาโซลัสฮาเซ
ศูนย์วิทยาศาสตร์หนองนารี
ค่ะ
โอ้ยแต่ได้สัตว์ดึกดำบรรพ์จังหวัดเพชรบูรณ์เหรอ
เข้าไปสิ เข้าไปสิ
ตัวที่หนึ่ง อาโคซอ
นี่ไงอาโกซอ
ตัวที่สอง ไดโนเสาร์น้ำหนาว
เนี่ยอาโกซอ
ใช่ป่ะแม่
นี่ไงอาโกซอ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่ไหมแม่อ่านก่อนมันมีแรดด้วยนะ นี่อาโคซอ
อาโคซอจริง
อ๋อเขาพบจริงๆเหรอเนี่ย
เจอที่นี่ใช่ไหม
พบรอยเท้าของสัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์ปรากฏอยู่บนผาหินทราย ที่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ อันนี้แรดจอมทัพแรดดึกดำบรรพ์ เจอที่ลมซาก ไหนอ่ะเขาทำดีนะ
แต่เจอที่ไหน
อันนี้ไดโนเสาร์น้ำหนาว ฟอสซิลกระดูกสะโพกเหรอพบในเขตอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ เฮ้ยเราพบจริงแฮะพ่อ
เนาะ
นี่เป็นฟอสซิลไดโนเสาร์ที่มีอายุเก่าที่สุดในประเทศไทย
อยากฟัง
ค้นพบที่บ้านนาพอสอง ตำบลน้ำหนาวอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ลูก พบรอยเท้าของสัตว์เลื้อยคลานปะ ปัดมือด้วยลูก เขาทำเจ๋งเนาะสีเขียวด้วย อันนี้สำนักงาน ทำมาลงทะเบียนก่อนลูก
จ้าหนูอยากไปดูเลเซอร์นั้นน่ะ ได้ไหม
ไม่รู้เขาเปิดไหมอ่ะถือไว้ก่อน
เฮ้ยพ่อแม่จ้าเขามีห้องที่สำรวจด้วย
จริงเหรอ
อ๋อโอเค ใส่เข้าไปได้เลย ไดโนเสาร์น้ำหนาวอุ้ยนี่ไง
ที่เห็นเมื่อกี้เหรอแม่ แต่สนามหนาวอ่ะ
อันนี้จะเป็นโครงกระดูกน่องไดโนเสาร์ค่ะ
ท้ามาดูดิน้องไดโนเสาร์
ส่วนของจริงจะอันนี้จำลองนะคะแต่ว่า
อ๋อ
ของจริงเขาเอาไปจำลองที่พิพิธภัณฑ์สิรินธรที่กาฬสินธุ์ค่ะ
นี่คือของจริงเหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะสามารถ มันจะเปล่งเสียงดังกังวานได้ค่ะแป๊บนะคะเดี๋ยวหนูทดลองให้ดู ถ้าเอาวัสดุเหล็กอะไรก็ช่างนะคะมาเกาะเอ้ยมาเกาะนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เหมือนระฆังเลย
เหมือนระฆังเลย
ใช่ค่ะเสียงดังอย่างนี้เลยค่ะ
เจ๋งเนาะ นี่อะไรอ่ะ ตุ่มๆนี่คืออะไรอ่ะ
ตุบๆนี่คืออะไรอะพ่อ
ท้องทะเลดึกดำบรรพ์ดำบรรพ์ดำบรรพ์
อ๋อมีท้องทะเลด้วยเหรอ
ค่ะ ก็จะมีซาก ปะการังซากฟอสซิลค่ะ
อ๋อ
มันเป็นทะเลมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเคยเป็นทะเลมาก่อนเป็นทะเลน้ำ
อ๋อนี่ไงพัดดูลูกกว้างลูก
จำนิ้วนี่คืออะไรอ่ะ พาหนูมาดูก่อนนะ
อ๋อ
อันนี้การเกิดก็จะเหมือนกัน
อาจารย์นี่
อะไรลูก
ฟอสซิลเลยอ่ะ
นะคะตรงนั้นก็จะเป็นฟอสซิลปลาค่ะปลาน้ำจืด
อ๋อฟอสซิลปลาน้ำจืด
ค่ะ
อ๋อแบนๆ
ดูไม่รู้เลย อ๋อ นี่เขามาต่อกันเป็นตัวปลาด้วยนะ
ค่ะ
แต่ก็
นี่เขาเจอตรงนี้เนี่ยตรงนั้น สวัสดีพี่ยัง ขอบคุณค่ะ
เย็นมากเลย
โอ้จอมทัพไม่อยู่ฝั่งซ้ายเลยเหรอ ไม่เห็นฝั่งซ้ายเลยเหรอ
เห็น
นี่ไดโนเสาร์น้ำหนาวที่เราเห็นข้างหน้าน่ะ
ส่วน
ฟังพี่ก่อน
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวอะโคซอร์ค่ะจะพบได้ที่น้ำหนาวค่ะบนผาลาดเอียง 45 องศาค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีรูปร่างคล้ายจระเข้ค่ะแต่ว่าไม่ใช่ จะสังเกตตรงที่จมูกนะคะจมูก
จระเข้จริง
จมูกจะยาว
บางทีก็ว่าคล้ายกิ้งก่าตัวใหญ่นะคะเพราะว่าอะโคซอร์มาจากภาษากรีกโบราณ มาจากคำว่ากิ้งก่าผู้ครองโลกค่ะ
อ๋อ
ปากยาวแต่ก็
อะโคซอ
ปากยาว
เหมือนจระเข้เนาะ
ตะโขงปากยาวแค่นี้เอง
หรอ
นี่ปากยาวแต่ตะโขง1
ส่วนด้านนี้นะคะก็
ไม่
เมตร
จะเป็นรอยเท้าที่จำลองมาค่ะ
จับลูก อ๋อจอมทัพนี่รอยเท้า
ค่ะ
ไม่ใช่ผนังธรรมดานะรอยเท้านะ
คาดว่ามี3ตัวค่ะ
สามตัว
ค่ะ
มีสี
ตัวมันต้องใหญ่ขนาดไหนเนี่ยถ้าอยู่ในป่า
ส่วนด้านนี้ที่ว่าไปห้องนู้นนะคะเขาเอามาจำลองนะคะเป็นกระดูกน่องไดโนเสาร์แต่ว่าของจริงก็ค่ะไปจำลองที่พิพิธภัณฑ์สิรินธรกาฬสินธุ์ค่ะ
จริงไหมจ๊ะ
นี่ของจริง
คาดว่าเป็นกระดูกและไดโนค่ะ
อ๋อแรด
เนี่ยมีเห็นแล้ว
ส่วนตรงนี้ก็
นี่ก็ของจริงเหรอกระดูกหน้าแข้ง
กระโหลก
กระดูกหน้าแข้งไดโนเสาร์ค่ะ จะพบที่น้ำหนักเหมือนกันค่ะ
อาจารย์มันนั้นคืออะไร
ตำบลน้ำหนาว
อาจารย์มันนั้นคืออะไร
ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นฟอสซิลปลาน้ำจืด
ปลาน้ำจืดอีกแล้วลูกเห็นป่ะฟอสซิลปลาน้ำจืด
นี่คืออะไรแม่
หัวไดโนเสาร์ปะ
จริงหัวไดโนเสาร์
นี่ฟอสซิลปลาไดโนเสาร์เอ้ยฟอสซิลปลาหมดเลยลูก อันนี้ไม้กลายเป็นหินไม่จับนะ
ใช่ค่ะไม้จะเป็นหินค่ะ ส่วนมากชาวบ้านจะค้นพบแล้วเอามาให้ที่นี่
อ๋อ เนินลูกกระสุนใช่ ลูกกระสุนมีตั้งหลายขนาดเนี่ย
ลูกกระสุนโบราณเอาพ่อ
จริงว่ะแม่
มี3ห้องเหรอลูก อ๋อตามพี่เขาไป
อันนึงเอาอะไรเข้าเท้า เปิดไหม จิ้งจกจิ้งจกเข้าเท้าแม่ จิ้งจกเข้าเท้าหนู
อ๋อถึงว่า หินที่เขาพบเขามาวางว่าแม่ยังคิดอยู่ว่าหินต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
หินโบราณแน่
ใช่ชาวบ้านเจอก็มาไว้ตรงนี้ลูก มีไม้กลายเป็นหินด้วย
ส่วนเห็นสีดำๆตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นรูปโลก รูปหน้าคนค่ะ จะมองเป็นรูปหน้าคนได้ค่ะ
อ๋อ
เห็นหน้าคน นั่นน่ะ
ใช่ค่ะ อาจจะ
พ่อรูปนี้มองเป็นหน้าคนได้ด้วย
อันนั้นคือตา อันนั้นคือตา นั่นไงตาแล้วก็ปากปากมัน ห้องเลเซอร์เรายังไม่ได้เลยอ่ะแม่
ไม่รู้เปิดหรือเปล่าลูก
โอเคทำประตูผิดแล้วก็เข้าไปเลย
ใช่
ก็เห็นประตูก็เข้าใช่ไหม
ใช่
ห้องเลเซอร์
อ๋อนี่ไงเขาเปิดแล้วรองเท้า
นั่นไงห้องเลเซอร์เขาเปิดแล้ว อ้าวเราไม่เห็นนี่
ใช่ต้องบอกอะเนาะ
เราไม่เห็นทางนั้นนี่เราเห็นทางนี้ใช่ไหม
โอ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเล้เซอร์นะคะจะ เลเซอร์เนี่ยนะคะจะเป็น อุปกรณ์ที่คิดค้นมาเพื่อใช้ทางการแพทย์บ้าง ทางอุตสาหกรรมบ้างค่ะ ก็จะเป็นการจำลองเลเซอร์นะคะว่า
โห
เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ก็จะกดตรงนี้นะคะ แสงก็จะไปตรงนู้นค่ะ
อ๋อนี่ไง
ค่ะ
เฮ้ยของจริง
ค่ะ
ไหนแม่ดูสิ
ต้องกดแรงๆค่ะ
กดเข้าไปอีก นี่ไงแม่เห็นแล้ว
อ๋อนั่นไงแดง
เห็นนะ
ดูสิ ว่ากดอยู่
อ๋อไปอีกห้องนึงอ๋อโอเคขอบคุณค่ะเอาไปลูก
ต้องกดแรงๆเหรอ
อาจจะให้ข้อมูลไม่ได้ครบถ้วนมาก
ไม่เป็นไรค่ะ
ต้องกดแรงๆเหรอ
ไม่ใช่หนูต้อง
ไม่พี่เขาเปิดให้พี่เขากวาดด้วย
แล้วก็เปิดอยู่ตั้งนาน
เราไม่ได้บอกเขาไงเขาก็ไม่รู้ว่าเรามา
โอ้โหตรงนี้เราก็เปิดตั้งนาน
กลุ่มอาคารบรรพชีวีนี่แหละที่แม่บอกมันมีไดโนเสาร์อ่ะ
นี่ไงในนี้ก็ข้างในคือไดโนเสาร์
พูดครับด้วยนะ
ข้างในไดโนเสาร์พี่ครับ ข้างในคือไดโนเสาร์
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ข้างในหินนะใช่ไหม
จ้ะขอบคุณค่ะ พืชดึกดำบรรพ์ลูก
ค่ะ
ไดโนเสาร์ที่แม่บ้านอยู่ไหน
แป๊บหนึ่งลูก ดูพืชดึกดำบรรพ์ก่อน
ส่วนใหญ่ตรงนี้นะคะก็จะเป็น พืชที่เขาศึกษามานะคะ
อ๋อ
เช่นใบแปะก๊วยค่ะ
อาจารย์มีไดห้องไดโนเสาร์อยู่นั่นน่ะ
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ส่วนทางนู้นนะคะก็จะจำลอง
นี่ดูนี้ก่อนเขาจำลองพืช
ค่ะซากดึกดำบรรพ์ส่วนของใบไม้ค่ะของยุคเพอร์เมียน
โอ้สวยเนาะ
นี่คืออะไรนี่ให้หมุนเหรอ
แป๊บนึงดูอันนี้ก่อนดูให้เจ็กก่อน สวยเนาะ โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ค่ะเป็นซากฟอสซิลใบไม้ค่ะเมื่อนานมาแล้ว
ซากฟอสซิลใบไม้
นี่คืออะไรให้หมุนเหรอ ให้หมุนเหรอ
หมุนให้เป็นรูป
หมุนได้ค่ะ
รูปจริงอยู่นู่น
โอ้เฮ้ย
เต็มเลยมันเยอะเกิน
ถูกด้วยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ห้องไดโนเสาร์
เฮ้ยช้าง
ครับ
ตกใจ
โอ้ยมีเสียงด้วยอ่ะ ไดโนเสาร์ประเทศไทย อุ้ย
อันนี้จะเป็น ห้องไดโนเสาร์ครับเป็น ที่จำลอง ไดโนเสาร์จะมีซากฟอสซิลจำลองอยู่ทางนู้น อันนี้จะเป็นไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ครับจะเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อ มีสองขา จังหวัดเพชรบูรณ์ของเราจะค้นพบไดโนเสาร์อยู่ตัวหนึ่งของ ก็ใส่ว่าเป็นบรรพบุรุษของไดโนเสาร์ครับคืออัลโคซอร์ มีลักษณะคล้ายจระเข้
อ๋อเพชรบูรณ์เจอตัวนี้
ใช่เพชรบูรณ์เจอตัวนี้ครับจะเป็นเจอรอยเท้าอยู่ที่น้ำหนาวครับบนหน้าผา
อะโคซอร์
ลาดเอียง45 องศา เพราะว่าเป็นบรรพบุรุษของไดโนเสาร์ มีลักษณะคล้ายจระเข้ครับแต่มีความพิเศษคือจะมีจมูกอยู่ตรงระหว่างตา ถ้าเป็นจระเข้จะมีจมูกอยู่ตรงปลายปากใช่
ตัวใหญ่ๆนี่คือทีเล็ก
นี่เหรอ
ใช่ตัวใหญ่คือทีเล็ก ตัวเล็กนั่นคืออาโคซอร์
เฮ้ยฟอสซิลอยู่ในกระจก
อย่าพึ่งนะ ดูแค่ตรงนี้ก็พอแล้ว ของจริงเลยเหรอ
ไม่ถามเขาดิ
พี่ครับ
อุ้ย น้องทับ
เดินได้ไหมอ่ะ
หางไดโนเสาร์ฟาดแม่
เดินได้
หางไดโนเสาร์ฟาดแม่
ดู
โอ้ยน้องทับ เจ๋งอ่ะ
เราช่วยหนูด้วย
อุ้ยพ่อเขาทำดีมากเลยนะ
สวยเนาะ
จะช่วยหนูด้วยหนูต้องเดินทรงตัว
มันจะงับแล้วจำทับไปถึงฟันมันแล้ว
ต้องเหล็ก ต้องเหล็กเดินต้องเหล็ก
อุ้ยพ่อนี่เจ๋ง
แต่หนูต้องเดินตรงเหล็กนะใช่ไหมแม่
ใช่เดินตรงกลางลูก
นี่พ่อเดินตรงนี้
พ่อกับลูกใครสูงกว่ากัน อันนี้คือจำลองขึ้นมาใช่ปะคะ
ใช่ค่ะเป็นจำลอง
จำลองขึ้นมา <laughs> หัวยังไม่ถึง
เราห้ามจับนะลูกไม่จับนะลูก
มาลูก เออพอเถอะพอเถอะเล่นแล้วล่ะเล่นแล้วล่ะระวัง
กลัวจัง หนูกลัวมันตก
ขอบคุณพี่เขาก่อนลูกขอบคุณพี่เขาครับ
ยังมีอีกห้องหนึ่งนะตรง
ขอบคุณค่ะ
ห้องนึง อีกห้องนึงเยอะมากเลยไปหาห้าห้องแล้วเนี่ย
<laughs> กี่ห้องแล้วนะโอ้เขาทะลุผ่านกันแฮะ
5 6 7แล้วเนี่ยใช่ไหม
เจ๋งอ่ะ
5 6หลายห้องแล้วเนี่ยใช่ไหมั
คร บ
เฮ้ยเย็นแฮะห้องเนี้ย
ใช่ค่ะเย็นมาก
เย็นลูก
ตอนนี้ก็เราก็จะเป็น
นี่คือลิง
ใช่ค่ะ
วิวัฒ
ลิง ลิง
วิวัฒนาการของมนุษย์เกิดมาจากลิงค่ะ
มนุษย์มนุษย์ นี่มนุษย์ทุกแบบเลยเหรอ
ใช่ไหม วิวัฒนาการของมนุษย์ลูกเกิดมาจากลิง
เฮ้ยคืออะไร คืออะไร
อันนี้คืออสุจิเป็นจำลองแบบจำลองของอันนี้คือเชื้ออสุจิอันนี้คือ มดลูกอันนั้นคือรังไข่
อ๋อ
จำลองการเกิดของมนุษย์
ครับเดินช้าๆให้แม่ได้ไหม
ว้าว
อันนี้เป็นโครงกระดูกจำลองของมนุษย์ก็จะ
อืม
จะมีอะไรให้ทาย
ปอด หัวใจเหรอ
ใช่หัวใจ
เฮ้ยทำไมต้องทับรู้อ่ะ
ไม่รู้
แม่ยังไม่รู้เลย หัวใจ
ไม่ได้กระจกด้วย
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เอา ไม่จับนะไม่จับนะ ไม่จับนะ
ใหญ่สุด
คือข้างในมันเหมือน
อุ้ยเจ๋งมากเลยเนาะ
แต่ข้างในมันมีอะไรก็ไม่รู้อะ
ครับ
จับได้ไหมเนี่ย
ตุบตับตุบตับตุบตับอะลูกตุบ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 
จับไม่ได้ลูก ไม่มีอะไรอ่ะ
ห้องให้นั่งด้วย
ครับมาเริ่มตรงนี้ มันเริ่มตรงนี้
นี่ลูก
อันนี้เป็นแบบจำลองของการเจริญเติบโตของเด็ก
อ๋อ
ตอนอยู่ในครรภ์
เหมือนหนูอะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีเด็กใช่ไหม ตอนนี้เริ่มมีร่างกายแล้วใช่ไหม
ใช่ สัปดาห์ที่สี่
ที่5อยู่ไหน
อันนี้สัปดาห์ที่10ครับเริ่มเห็นละ นี่ในท้องแม่นะเนี่ย ในหมดลูกแม่อะ
นี่นะ นี่อันนึงอ่ะ
อันนี้สัปดาห์ที่12
สัปดาห์ที่
เขาข้ามมาแล้วด้วยเนาะ
13 จะดู
เป็นเดือนนะ
สัปดาห์ที่
16 4 เดือนแล้วเอ๊ะใช่ไหม
16 9นี่ค่ะ
หนูอยู่ในท้องแม่กี่เดือน โอ้นี่เห็นชัดเลยอะ5 เดือน
แม่จ๊ะ
5 เดือนนี้รู้เพศแล้วเนี่ย
แม่จ๊ะหนูอยู่ในท้องแม่8 เดือนเจ้า
9จ้ะ
เอา
จะ10แล้วจ้ะ เธอไม่คลอดสักทีเธอไม่ยอมออกนี่หัวลงแล้วเห็นปะหัวคว่ำแล้วเห็นปะเห็นปะ รูปไม่เหมือนกันนะเห็นไหม เนี่ยเห็นปะตอนแรกเอียงอย่างนี้อยู่นะเออพอหัวออกมาอย่างเงี้ยเตรียมจะคลอดแล้ว
เนี่ย
หมอดึงหัวออกมาเงี้ยฟู่อย่างเงี้ย
แล้วนี่คืออะไร ออกแล้วเหรอ
ก็คืออันนี้แหละใช่
อันนี้ออกแล้วเหรอ
ใช่จะออกละ
งานหนึ่งอะ
ไม่เคยเห็นนี้เลยเนาะ ถ้าเห็นอันนี้ไปเนี่ยคือสายสะดือนะ
สีลุ้งอะ
ใช่
ทุกอันที่เราเห็นมีสายสะดือหมด
ใช่หนูกินอาหารทางนั้นแหละ ไปขอบคุณพี่ก่อนลูกเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ห้องนึงเกิดอะไรเอ้า
ไป อ๋อนี่ไงเราออกทางนี้ออกทางเดิมเย้
อันนี้หมดเลย
เจ๋งมาก อ๋อรอยเท้า รอยเท้าอาโคซอ โอ้ my god แนวทางการเดิน อ๋อนี่ไงรอยเท้าอาโคซอพ่อที่เขาบอกมันมี3ตัว โอ้ my god นี่จริงๆเลยนะเนี่ยพันนี่รอยเท้าไดโนเสาร์นะ
เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ
ครับ พับเห็นรอยเท้าไดโนเสาร์ปะเนี่ย
อันนี้เขาจำลองเหรอ
ใช่ เขาจำลอง
พี่ตำรวจเขาโอโซ
ว่าไม่จับมันสนิมปัดมือ ไป ห้ามดูกระบองเพชรดิ นะคะห้ามจับกระบองเพชรนะ เจ็บกว่าเชือกอีกนะแม่บอกให้
ของปลอม
ของจริง
ของปลอม
ชีวิตในทะเลทรายปลอมอะไรอ่ะจริงแท้ๆ
ทำไมอ่ะ
โอ้ต้นนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ มาแต่ว่ามันสูงได้อีกไหม
กระบอกเพชรกินได้
ลองภาพดูอยากย่ายเต็มเลยดูดิ เอานี่เขาตัดเหรอเนี่ย หรือว่ามันเต็มจะงอก โหกี่พันเนี่ย
เขาก็เลยต้องตัด
มันกับปะการัง
เป็นกระบองเพชรที่กินได้ด้วยนะ
อย่าจับลูก
ไม่จำเลยเนี่ยมีกระบองเพชรที่กินได้ด้วยนะ
เชื่อแม่เชื่อ
ฮะ
ฮะแม่บอกว่าอย่าไปจับปัดมือ
โอ้ว่า
เดี๋ยวเจอมด
ต้องนับน้ำถ้าใคร
เดินชั่งน้ำหนักไว้เดินไม่ได้ไปนั่ง
เอา
ขึ้นไปยืนบนคานที่ตำแหน่งเริ่มต้นเดินเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งคานมีความสมดุลและหยุดเดินจะได้รู้ว่าหนักเท่าไหร่ เธออยู่แค่ตรงนี้แหละ โอ้ยอย่าจี้อย่าจี้
เราต้องขอสมัครเป็นคนเดียวนะ
ไปใกล้ๆอีกแม่
พ่อนี่มัน 90แล้ว
นั่นแหละ ถอยหลังถอยหลังถอยหลังหน่อยนึง เดินหน้าหน่อยนึง
พ่อนี่มัน80แล้ว
เดินหน้าหน่อยนึง
แม่ไม่ได้หนักขนาดนี้
แม่สมดุลแล้วเห็นไหม
ไม่ใช่แล้ว80อ่ะไม่จริง
แค่60เองเหรอ
แล้วเนี่ย
พ่อเขามีแผนที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ด้วยอ๋อนี่เขามีบอกหมดเลย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามให้พวกเรานะคะช่องทางของเราบ๊ายบายสวัสดีครับ